Animal Speak
วิธีปฏิบัติตัวของนักดูนกที่ดีมี 3 ข้อหลักๆนะครับ ข้อ 1 งดใช้เสียงดัง ข้อ 2 ใช้หูและตาสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัว และข้อ 3 ไม่รบกวนธรรมชาตินะครับ ส่วนนักดูนกท่านใดนั้น ต้องการใช้อุปกรณ์เสริมเช่น กล้องส่องทางไกล เพื่อทำให้เห็นตัวนกที่ชัดเจนขึ้น ก็สามารถใช้ได้นะครับ
เจอปะ
ยังไม่เจอเลยครับ
ค่อยๆส่องค่อยๆส่องค่อยๆส่อง
โอเคมานี่เลยครับ
โอ้
ดูเหมือนว่าพี่ทอมจะเจออะไรแล้วนะครับ
พี่หมอศิลป์เชิญเลยครับ เด็กชายปาร์คลองส่องดูครับ
ส่อง
โหเจอแล้วครับ
อาจจะหลับตาสักข้างหนึ่งนะครับ
ปาร์ คถ้าไม่ชัดปั๊บปาร์คปรับโฟกัสตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนมันหันหลังให้เราอยู่เลย
ชัด
เหมือนมีก้อนสีน้ำตาลกลมๆก้อนอะไรปุ๊กลุกอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ใช่ใช่ครับเห็นแล้วครับ
เห็นนะ
ปาร์คนี่ไงปาร์คลองดูซิว่าตัวอะไรในนี้
เรามีตัวช่วยครับปาร์คก็คือฝั่งซ้ายมือจะเป็นรายละเอียดมีแผนที่บอกว่าพบตรงไหน นะครับบ้านเขาอยู่ตรงไหนเนาะ
อืมลักษณะเป็นยังไงใช่
นะครับตอนนี้เรามาที่สวนรถไฟกรุงเทพมหานครตัวนี้เราคุยกันตอนแรกเนี่ยปาร์คบอกว่าได้ยินเสียงนกเขากู่ที่บ้านด้วยแสดงว่ามันต้องเจอ ไม่ยากเนาะ
นี่
ใช่นะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับถูกต้องนะครับตัวนี้เป็นนกฮูกนะครับหรือนกเขากู่นะครับตัวขนาดเท่าไหน
ขนาดเท่านี้
ขนาดเท่านี้
นี่มี
เรา
ใช่
เขียนไว้ตรงนี้
ต้องแต่ไม่ใช่
ขนาดเท่าฝ่ามือ
ด้วย
ต้องเป็นฝ่ามือผมอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ขนาดเขาประมาณ23เซนงั้นตัวเท่าประมาณฝ่ามือพี่ทอมนะครับ
เมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็จะมีนกตัวหนึ่ง ที่เราดูแต่เรายังไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อใช่พักจำรายละเอียดอะไรได้บ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกลืมแล้ว
นี่ไงอยู่นั่นอยู่นั่นนี่แหละอยู่นั่นนี่แหละ
เจอยัง ที่มีคิ้วเหมือน
นกเขาคุณปู่
อ้าวใช่
ใช่มีคิ้วเหมือน
นกเขา
แล้ว
ซานตาคลอสนะครับตัวนั้นก็คือนกเขาจุดนะครับเพราะว่าลาย
จุด
ลาย
ลาย
ขาวดำ
เป็นลาย
มันแล้วก็จะเป็นเหมือนหนวดเป็นแบบตา
แล้วก็เป็น ใช่
เหมือนคน
ใช่
นี่เห็นไหมนี่
แก่
ใช่แต่ลักษณะเด่นนะครับที่ปาเห็นด้วยก็คือม่านตาของเขาจะเป็น
อีก
สี
สีเหลือง
ใช่สีเหลืองนะครับ
เป็นไงปาร์คสวยไหม
สวยครับสีน้ำตาล
สีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาลนกอะไร
นกฮูก
นี่
พอเราเดินกันเนี่ยเห็นไหมปาร์คเราสังเกตดูสิเราเดินแป๊บเดียวเองเราเจอนกตั้งหลายชนิด
ใช่ครับ
ใช่
เพียงแต่เราหยุด สังเกตฟังเสียงเหมือนที่พี่ทอมบอกนะเราก็เจอนี่แหละนกในธรรมชาติ